เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ เมื่อเราปลือปลือตา นิดนิด ให้มีความรู้สึกว่าเราหลับตา สบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรา มันตึงหรือว่ามันเกร็งนะจ๊ะ และขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ให้พอเหมาะพอดี นั่งให้ถูกส่วน จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่า เราจะนั่งอยู่ในอิริยาบถนี้ ท่านี้ได้ นานเท่าไหร่ก็ได้ ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ หลับตาก็ให้เป็น ปลือตา นิดหน่อย ถ้าหลับตาเป็นเราจะเห็นภาพ ภายใน ได้ง่าย อย่าฟังผ่านนะลูกนะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่าไปกดลูกในตา ทำตรงนี้ ให้ถูกต้อง ให้ถูกส่วนซะก่อนนะลูกนะตรงนี้แหละ พอเราปรับร่างกายของเราดีแล้วนะ ก็มาปรับที่ใจเรา ใจของเราก็ต้อง ให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จาก คนสัตว์สิ่งของบ้านช่องอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ เป็นวันสำคัญสำหรับชีวิตของเราทีเดียว ที่เราจะได้ มาบวช เป็นอุบาสิกาแก้ว ธิดาของพระชินสี ธิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไม่มีห่วง ไม่มีกังวล ทำประดุจว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ทำใจให้เป็นอิสระ จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อะไรอาวรณ์ในสิ่งใดเลย ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง เพราะว่ายึดมั่นถือมั่นไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ทุกสิ่งล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือว่าเป็นสิ่งของตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นต้น ล้วนไป สู่จุดสลายทั้งสิ้น เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลาย แม้แต่ร่างกายของเรานี้ก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็จะไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากนัก เพราะว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นน่ะ แค่ อาศัยกันชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็พลัดพรากจากกันไป วันนี้ลูก อุบาสิกาแก้วทุกคน จะต้องทำใจให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เพื่อว่ากายวาจาใจของเราจะได้สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น รองรับสบายแก้ว จากพระมหาเถระ ซึ่งจะเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มอบให้กับลูกทุกคน เพื่อยกระดับ ใจของลูก ให้เป็นธิดาของพระชินสีห์ที่สมบูรณ์ ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสิกาแก้ว ผู้ ไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย แม้ เราจะเป็นผู้หญิง ก็สามารถ บวชทดแทนบุญคุณบิดามารดาได้ ด้วยการบวชภายใน ถ้าภายใน กลางกายของเรานี้ ซึ่งมี พระธรรมกายอยู่แล้ว ถ้าเราเข้าถึงได้ เห็นชัดใส แจ่มอยู่ตลอดเวลา เราก็ได้ชื่อ ว่าได้บวชสองชั้น ชั้นนอกแม้ไม่ได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ แบบบุรุษเพศ แต่เราก็ได้ครองผ้าสบายแก้ว แต่ภายในของเราเข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงพุทธรัตนะคือองค์พระธรรมกายที่มีอยู่ในตัวของเรา ก็ยังได้ชื่อว่าบวชสองชั้น ซึ่งมีอานิสงส์ใหญ่ จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา เป็นปฐมฤกษ์ และก็ถึงแก่บิดามารดาได้ เราจะช่วยท่านปิดประตูอบาย และก็เปิดประตูสวรรค์ให้กับท่านได้ จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารอะไรต่างๆ ที่ตัวเราและท่าน ได้ดำเนินชีวิตผิดพลาดในกาลเวลาที่ผ่านมา เพราะความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต บุญบารมีในวันนี้ ก็จะไปช่วย ตัดรอนผ่อนหนักเป็นเบา เบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี วันนี้จึงเป็นวันที่พิเศษสุด วันหนึ่งในชีวิต ที่โลกทุกคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ได้รู้ว่าในตัวของเรามีพระธรรมกาย เป็นพุทธรัตนะ เป็นตัวพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เพราะฉะนั้น ในช่วงเช้านี้เนี่ย ลูก อุบาสิกาทุกคน ลูกหญิงทุกคน จะต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งลูกหญิงทุกคนก็ได้ รู้จักกันมาอย่างดีแล้ว เพราะว่าได้ผ่านการอบรม มาหลายวันแล้ว ให้ลูกทุกคนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง จริงๆ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งจริงๆ แล้วก็รวมใจไปหยุด นิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างละเอียดอ่อน อย่างละมุนละไม และก็ผ่อนคลาย อย่าไปลุ้น อย่าไปเร่ง อย่าไปเพ่ง อย่าไปจ้อง อย่าตั้งใจมากเกินไป ทั้งร่างกายและจิตใจต้องผ่อนคลาย สบาย ให้บริสุทธิ์ผ่องใส โดยลูกนึกถึงบุญทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา จะกี่ภพกี่ชาติก็ตาม จะสงเคราะห์ทางโลกเป็นสาธารณกุศล ช่วยเหลือคนยากคนจน สร้างโรงเรียนโรงพยาบาล สงเคราะห์ญาติอะไรอย่างนั้นเป็นต้น หรือบุญที่ทำในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ เช่นทอดกฐินผ้าป่า สร้างโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญ วัดวาอารามอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ทั้งทำด้วยตัวเอง และไปชวนคนอื่นเข้ามาทำด้วย ให้ลูกทุกคนนึกถึงบุญนี้ ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ บุญปานกลาง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น เท่าที่เรานึกได้ในปัจจุบันชาตินี้ก่อน บุญในปัจจุบันชาตินี้ก็จะได้ไปเชื่อม กับบุญในอดีตที่ผ่านมานับภพนับชาติไปถ้วน ที่เราลืมไปแล้ว แต่ว่าบุญนั้นยังติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดของเราเนี่ย ก็จะดึงดูดเข้าหากัน รวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ใส เหมือนน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆบ้าง หรือใส เหมือนกระจกคันช่องที่เราส่องเอาหน้า กระทั่งใส เหมือนเพชรที่ต้องแสง หรือใส เกินความใสใดๆในโลก แล้วก็สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ที่ไม่แสบตา ไม่จ้าตา มาพร้อมกับความสุข ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ที่เราไม่เคยพบผ่านเจอเจอมาก่อนเลย เป็นความสุข ที่เราอยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนในโลก ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ ผุดพอง เป็นความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างแท้จริง ที่ไม่หวังสิ่งใดมาตอบแทนเลย ดวงบุญใสๆจะมาพร้อมกับความสุข และความบริสุทธิ์ที่เราเห็นได้ ในกลางท้องของเรา ในตำแหน่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ลูกทุกคนนึกอย่างแผ่วเบา ละมุนละไม นุ่มๆ ซอบๆนุ่มๆแล้วก็นำใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย แล้วก็ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจของเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหัง อีกต่อไปนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น จึงย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่ ลูกได้ผ่านการอบรม ผ่านการฝึกฝนมาดีพอสมควรแล้ว แม้จะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม วันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อลูกทุกๆคน ต้องหมั่นตอกย้ำ ด้วยอารมณ์บันเทิง ว่าเราจะเป็นธิดาของพระชินสีในวันนี้ ลูกหลายๆคนก็ได้เข้าถึงองค์พระภายในกันแล้ว ก็ให้รักษา องค์พระ ภายในเอาไว้ให้ดี ทำใจหยุดใจนิ่ง ในกลางองค์พระ อย่างแผ่วเบา นุ่มนวลละมุนละไม ด้วยความเทิดทูนเคารพบูชา ด้วยจิตอันเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าลูกทำได้อย่างนี้ องค์พระก็จะยิ่งชัดยิ่งใส แจ่มกระจ่างอยู่กลางกาย บุญใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับลูก และถึงแก่บิดามารดา การบวชในคราวนี้เราก็จะได้สมปรารถนา ที่มนุษย์และเทวา ต้องอนุโมทนาสาธุการ แล้วก็จะกล่าวขานกันไปในเทวโลก ชื่อและภาพของลูก จะไปปรากฏอยู่ในเทวโลก ในหมู่ชาวสวรรค์ทั้งหลาย ในหมู่พรหมแล้วก็อรูปพรหม กิตติศัพท์อันดีงามนี้ก็จะกระจายกระจายออกไป ดังไปถึงอายตนะนิพพาน ที่มีแต่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ท่านก็จะได้ เติมบุญเติมบารมีให้กับลูกทุกๆคน ให้มีกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ ยิ่งขึ้นมาอีก เพื่อจะได้เหมาะสมที่จะรองรับ เรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป มรรคผลนิพพานนั้นอยู่ในตัวของเรานี่เอง โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ ตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ย ใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย ถ้าลูกนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ในตำแหน่งเดียวกันกับท่าน ก็ได้ชื่อว่า เดินตามรอย พระปฐมบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญนะลูกนะ อย่าให้ใจเนี่ยกระทบกระเทือน อย่าให้ใจหวั่นไหว ในสิ่งที่เราได้เห็นได้ยิน ลิ้มรสถูกต้องสัมผัสอะไรเหล่านั้นเป็นต้น ต้องกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆ อย่าให้ ขุ่นมัวแม้แต่นิดเดียว อย่าให้ขัดเคืองใจ เพราะว่า ผู้มีอานุภาพ ที่อยู่ภายในจะนับจะประมาณไม่ได้ กำลังเชื่อมสายบุญให้ลูก หญิงทุกๆคนอยู่ ให้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นธิดาของพระชินสี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท้จริง เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องใจให้ใสๆ ให้เยือกเย็นและผ่อนคลาย ลูกจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ประคับประคองกัน เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน ให้มันตรึกมันนึกมันคิด ให้ใจติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จนกว่าจะถึงเวลาสว่าง คือเวลาที่พระมหาเถระ จะได้เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มอบสบายแก้ว สัญลักษณ์อันประเสริฐ ให้แก่ลูกทุกคน ที่จะได้ไปห่มครองด้วยความปิติและภาคภูมิใจ ว่าวันนี้ เราก็ได้ชื่อว่าเป็นบรรพชิต เป็นนักบวช บวชเป็นอุบาสิกาแก้ว แล้วก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ของชาวโลก ที่จะมาในภายหลังต่อๆกันไป เพราะฉะนั้นเช้านี้ให้รักษาใจให้หยุดนิ่ง ให้ใสๆนะลูกนะ แตะไปเบาๆ หยุดใจไปอย่างสบาย ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น แจ่มใส เย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ตั้งใจประคับประคองใจกันไป ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ